7มือถือลดราคาเหลือ 15,000 ถึง 20,000 บาท มีรุ่นไหนบ้างที่คุณผู้ชมกำลังเลงอยู่ในตอนนี้นะครับ อยากบอกว่าในแคมเปญ 8.8 ของ Shopee หรือว่า Lazada นะครับ ก็จะมีโปรลดในส่วนนี้เช่นกันนะครับ มีรุ่นไหนบ้างที่คุณกำลังมองอยู่ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ กราบสวัสดีครับวันนี้พบกับผมแบงค์เกมจ๋าอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่กันแนะนำมือถืองบประมาณ 15,000 บาท ไปจนถึง 20,000 บาทนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีโปรประจำเดือนแล้วกันนะครับมีช่วง 7.7 8.8 นะครับซึ่งตอนที่เรากำลังอัดอยู่ตอนนี้เนี่ยมันเริ่มที่จะมี flash sale แล้วนะครับก็เลยหยิบในงบราคาประมาณ 15,000 ถึง 20,000 มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันบ้างดีกว่านะครับว่าใน preset ตรงนี้เนี่ยมันมีรุ่นไหนบ้างที่กำลังแบบเป็นที่นิยมหรือว่ากำลังเป็นกระแสอยู่นะครับซึ่งหยิบมาด้วยกันประมาณทั้งหมด 7 รุ่นนะครับต้องขอบอกไว้ก่อนว่ามือถือถ้าคุณเจาะเฉพาะเรื่องการเล่นเกมอย่างเดียวนะครับถ้ามันเกิน 15,000 ขึ้นไปเนี่ยเรื่องของ performance เนี่ยเราการันตีหรือว่าเราไว้ใจได้ประมาณนึงแล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่ทำให้หลายรุ่นที่ผมหยิบมาเนี่ยมีความแตกต่างกันนะครับก็คือเรื่องของเวอร์ชัน Android เวอร์ชัน iOS หรือว่ารวมไปถึงระบบปฏิบัติการ OS ต่างๆนะครับรวมไปถึงเรื่องการจัดจำหน่ายการหาซื้อง่ายไม่ง่าย เรื่องของศูนย์บริการเรื่องของอะไรอย่างนี้นะครับก็มาลองฟังกันดูดีกว่าว่า 7 รุ่นที่ผมหยิบมาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง โดยเดี๋ยวเราเริ่มมาที่รุ่นแรกเลยแล้วกันนะครับรุ่นแรกที่เราหยิบมานะครับคือตัว realme GT 7T นะครับก็เป็นรุ่นที่ออกมาใหม่ล่าสุดในซีรีส์ที่เป็น GT แล้วกันนะครับเปิดตัวมา 2 รุ่นคือ GT 7 แล้วก็ 7T นะครับซึ่งผมบอกไปในคลิปหลายรอบมากนะครับว่าถ้าเกิดอยากได้ performance แบบ realme GT 7 เนี่ยตัว realme GT 7T เนี่ยก็ให้ในส่วนนั้นของคุณได้นะครับงั้นเดี๋ยวเล่าสเปคให้ฟังก่อนว่าเป็นไงบ้างนะครับเริ่มต้นกันที่หน้าจอนะครับหน้าจอเนี่ยเป็น AMOLED ขนาดหน้าจอ 6.8 นิ้วความละเอียดเป็น 1.5K refresh rate 120 Hz นะครับ CPU นะครับเป็น Dimensity 8400 Max นะครับตัวที่หยิบมานะครับคือรุ่น RAM 12 ROM 256 แบตเตอรี่ให้มา 7,000 พร้อมด้วย fast charge 120 วัตต์นะครับราคาเต็มจริงๆอยู่ที่ 19,999 บาทนะครับตอนนี้ตอนที่กำลัง flash sale อยู่ตอนนี้นะครับราคาลดลงไปเหลือ 17,799 บาท ลดในหน้าร้านค้าไปประมาณ 2,200 บาทนะครับซึ่งเรื่องของ performance อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่ามันเทียบเท่ากันเลยกับตัว realme GT 7 นะครับคือในแง่ของ performance ก็ดีนะครับเรื่องของ CPU GPU ความแรงก็ดีนะครับและแน่นอนว่าตอนที่ผม test realme GT 7T นะครับพวกโหมดเกมต่างๆที่รุ่นพี่อย่าง realme GT 7 ได้เนี่ยของตัว 7T เนี่ยก็ได้เหมือนกันหมดเลยนะครับอย่างเช่นการตั้งค่าขั้นสูงที่สามารถปรับตัว GPU แล้วก็ CPU ให้แสดงผลขั้นสุดได้ หรือรวมไปถึงฟีเจอร์ใหม่อย่างตัว AI Pro นะครับที่สามารถ bullet เป็นข้อความได้ว่าฝั่งนี้มีเสียงยิงนะ รัศมีนี้มีเสียงยิงนะ ในเกม PUBG Mobile อย่างนี้ตัว realme GT 7T ก็มีมาให้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่เรียกได้ว่าใหญ่มากนะครับ 7,000 พร้อมด้วย fast charge 120 ไม่ได้แตกต่างจากตัว realme 7T เลยนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมรู้สึกว่าประทับใจมากก็คือตัว iSense ของเขานะครับที่ระบายความร้อนได้เร็วและไว มากๆนะครับถ้าเทียบกับมือถือที่เล่นเกมทั่วไปเนี่ยของตัว Realme เนี่ยความร้อนอาจจะขึ้นสูงก็จริงแต่ว่าในการกระจายความร้อนหรือว่าระบายความร้อนออกเนี่ยเรียกได้ว่าทำได้เร็วมากๆนะครับสำหรับใครที่เล็งรุ่นนี้อยู่นะครับแล้วเป็นคนที่เล่นเกม ROV นะครับบอกเลยว่าเติมตังอีกนิดนึงไปเอาตัว realme GT 7 นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย GT 7 เนี่ยสามารถที่จะเปิด ROV 120 เฟรมได้แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ special หน่อยแล้วกันนะครับถ้านับจากตัว Infinix มาเนี่ยมันไม่เคยมีรุ่นไหนทำได้แต่ตอนนี้ realme GT 7 สามารถเปิด ROV 120 ได้แล้วนะครับแต่ว่ารุ่นน้องเนี่ยน่าจะตามมาเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวยังไงถ้าปรับได้หรือว่าอัปเดตได้เดี๋ยวผมหมุดเอาไว้ให้ตรงตัว top comment แล้วกันว่าตอนนี้ก็ได้แล้วเช่นกันอะไรประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นแบรนด์ Poco นะครับหยิบมาด้วยกันทั้งหมด2รุ่นแต่ว่าเดี๋ยวผมเล่ารุ่นแรกก่อนนะครับคือตัวที่มีชื่อว่า POCO F7 Pro นะครับสำหรับตัวนี้โอ้โหไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะมากมายนะครับในตอนที่เปิดตัวมาเนี่ยก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เปิดออกมาราคาดีมากๆแล้วก็ทำให้ตลาดในช่วง mid range ไปจนถึง 20,000 เนี่ยแตกกันไปช่วงหนึ่งเพราะว่าสเปคที่ให้มาโหดมากนะครับสเปคเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเริ่มเล่าให้ฟังเลยนะครับเริ่มต้นกันที่หน้าจอนะครับหน้าจอนะครับเป็น AMOLED ขนาดหน้าจอเนี่ย 6.67 นิ้วความละเอียดเป็น 2K refresh rate 120 Hz CPU นะครับเป็น Snap 8 Gen 3 ช่วงต้นปีนี่คือถือว่าแรงมากแล้วนะตัวที่นำมาทดสอบนะครับคือรุ่น RAM 12 ROM 512 แบตเตอรี่ 6,000 พร้อมด้วย fast charge 90 วัตต์นะครับในราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ 19,990 บาทนะครับในช่วงนั้นที่มีทั้งโปรทั้งมีโค้ดส่วนลดเนี่ยลดลงไปเหลือ 17,000 แต่ว่าตอนนี้เนี่ยราคาหน้า Official ของเขานะครับลดลงไปเหลือ 16,990 บาทเท่ากับว่ามันเลย mid range ขึ้นมาแค่นิดเดียวเองนะครับถ้าใครที่กำลังสนใจรุ่นนี้อยู่ก็จัดได้เลยนะครับแล้วที่สำคัญนะครับคือตอนนี้เนี่ยในเกม ROV เนี่ยเขาสามารถที่จะปรับเป็น 90 เฟรมได้แล้วนะครับใครที่ใช้งาน POCO F7 Pro หรือว่า F7 เฉยๆอยู่แล้วมันปรับ ROV เป็น 90 ได้นะครับถ้ามันยังไม่แสดงผลเนี่ยให้คุณผู้ชมลองเข้าไปที่แอปแล้วก็เคลียร์แบตเตอรี่ของเขาดูให้เสร็จสรรพเรียบร้อยก่อนนะครับว่าล้าง cache ล้างข้อมูลก่อนที่แบบแบตเตอรี่มันเคยใช้ไปว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ว่าผลที่ผมลอง test มาสำหรับตัว F7 F7 Pro ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับแล้วก็ในเกมอื่นๆก็ปรับตั้งค่าได้ขั้นสูงเช่นกันนะครับแล้วก็มันจะมีในบางเกมนะครับที่ตัว POCO F7 Pro เนี่ยสามารถที่จะเปิด frame rate อัจฉริยะได้นะครับแล้วก็ upscale ภาพเป็นขั้นสูงได้นั่นเองนะครับคือเรียกได้ว่าไม่ได้ต่างจากรุ่นพี่ที่เป็นตัว F7 Ultra เลยในราคาที่ถูกกว่าประมาณ 4,000 บาทนะครับเรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆแล้วในตอนนั้นที่เปิดมานะครับจนถึงตอนนี้จริงๆก็ยังคุ้มค่าอยู่นะครับแล้วก็ไฟล์ภาพหรือว่าวิดีโอที่ผมได้ลองเอาไป live stream มาที่ประเทศสิงคโปร์เนี่ยก็เรียกได้ว่าสวยอยู่นะคือมันเป็นมือถือเล่นเกมที่ไม่ได้ดีแค่เรื่องของการเล่นเกมแล้วนะครับเรื่องการใช้งานกล้องใช้งานอะไรทั่วไปก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคขึ้นแล้วก็ดีขึ้นครับแล้วก็มาพร้อมกับตัวแบตเตอรี่ที่ใหญ่กว่ารุ่นพี่นะครับให้มา 6,000 เลย อันนี้คือถือว่าเจ๋งมากนะครับไปกันที่รุ่นต่อไปนะครับตัว POCO F7 Ultra เนี่ยจริงๆตัวนี้เนี่ยมันต้องใน range ประมาณ 20,000 กลางนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าในช่วง 8.8 ที่กำลังจะมาถึงนี้เนี่ยราคาน้องเนี่ยตกไปเหลือ 10,990 บาทนะครับในรุ่นที่เป็นรุ่นเริ่มต้นก็เริ่มมาที่หน้าจอเลยนะครับหน้าจอเนี่ยเป็น AMOLED ขนาดหน้าจอเนี่ย 6.67 นิ้ว ความละเอียดเป็น 2K นะครับ refresh rate 120 Hz CPU นะครับเป็น Snapdragon 8 Elite เนาะตัวที่ผมนำมาทดสอบเนี่ยคือรุ่น RAM 16 ROM 512 แบตเตอรี่เนี่ยให้มา 5,300 พร้อมด้วย fast charge 120 วัตต์นะครับราคาเต็มของรุ่นที่ผมนำมาทดสอบเนี่ยคือ 23,990 บาทนะครับตอนนี้ถ้าลดในหน้าร้านค้าของเขานะครับยังไม่รวมส่วนลดนะก็จะเหลือประมาณ 21,000 ต้นๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณไปเอารุ่นที่เป็น RAM 12 ROM 256 นะครับจะลดลงไปเหลือประมาณ 29,990 บาทนะครับราคาก็อยู่ในเกณฑ์ที่แบบสวยมากนะครับคือต้องเทียบอย่างนี้เลยว่าเขาเนี่ยได้ CPU ที่เป็นตัวท็อปก็จริงนะครับแล้วเขายังมีชิปเสริมที่ชื่อว่า Vision Boost D7 อีกนะครับที่สามารถ frame rate อัจฉริยะในทุกๆเกมได้นะครับ ROV ได้ PUBG ได้ Genshin ได้ Honkai ได้ทุกเกมได้หมดเลยนะครับแล้วก็ผมเนี่ยใช้งาน POCO F7 Ultra เนี่ยเป็นเครื่องหลักนะครับหลังจากที่ผมลองเอาไปเล่นเกมระดับหนักมาอย่างเช่น Honkai Star Rail ก็ดีนะครับหรือว่าเกมอื่นๆนะครับในตอนที่เขาใช้งาน frame rate อัจฉริยะครับมัน frame rate มันจะนิ่งอยู่ที่ 120 เลยนะครับเดี๋ยวยังไงถ้าคุณผู้ชมอยากดูอัปเดตประมาณ 5-6 เดือนของตัว POCO F7 Ultra ยังไงเดี๋ยวผมทำให้คุณผู้ชมได้ดูไว้ละกันนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างแต่ว่าเอาเป็นว่าตอนที่เขาแทรกเฟรมหรือว่าใช้งานเฟรมอัจฉริยะของเขาเนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในพลังดิบ Snapdragon 8 Elite ยังไงก็ไว้ใจได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับการระบายความร้อนที่ดีขึ้นนะครับคือถ้าเทียบกับ gen ก่อนๆมันร้อนน้อยลงนะครับและอีกอย่างคือมันเป็น gen Ultra gen แรกนะครับที่เปิดตัวมาเพราะว่าปกติก็จะมีแค่ F6 F6 Pro นะครับแต่ว่าตัวนี้มีตัว Ultra มาด้วยแล้วก็พิเศษในเรื่องของชิปที่เป็นชิปแยกอะไรอย่างนี้ก็เลยถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นสำหรับผมที่เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆรุ่นถัดไปนะครับตัว iQOO Neo 10 นะครับตัวนี้ก็เรียกได้ว่าสเปคโหดอยู่แล้วนะครับผมในช่วงที่แบบเขากำลังขาย launch ช่วงแรกๆนะครับ Early Bird ราคาลดอะไรก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเดี๋ยวผมเล่าสเปคให้ฟังนะว่าเป็นไงบ้างนะครับก็สำหรับ iQOO Neo 10 นะครับหน้าจอเนี่ยเป็น AMOLED ขนาดหน้าจอ 6.78 นิ้วความละเอียดเป็น 1.5K refresh rate 144 Hz นะครับตัว CPU นะครับเป็น Snapdragon 8s Gen 4 นะครับตัวที่นำมาทดสอบคือรุ่น RAM 16 ROM 512 แบตเตอรี่ 7,000 พร้อมด้วย fast charge 120 วัตต์นะครับก็อย่างที่ผมบอก iQOO Neo 10 เนี่ยก็เป็นหนึ่งรุ่นที่น่าจับตามองมากๆนะครับเพราะว่านอกเหนือไปจากเรื่องความลื่นของ 8s Gen 4 แล้วเนี่ยยังมีเรื่องของชิปที่เขาให้มาเป็นชิป Q1 ที่ใช้ในการแทรกเฟรมได้นะครับผมก็เรียกได้ว่าเหมาะที่สุดสำหรับการเล่นเกมแล้วกันนะครับถ้าถามว่าราคาตอนนี้แข็งไหมก็ยังบอกเลยว่ามันแข็งเพราะว่าด้วยสเปคต่างๆด้วย branding ต่างๆนะครับมันทำให้ราคามันค่อนข้างที่จะแข็งนะครับเพราะว่าถ้าดูในกิจกรรม 88 ที่คุณผู้ชมกำลังดูอยู่จริงๆนะครับราคามันจะอยู่ประมาณ 17,000 อยู่เลยนะครับการที่จะซื้อ iQOO Neo 10 ให้ลดเยอะๆเนี่ยอาจจะต้องซื้อในช่วง Early Bird แต่ว่าคิดว่าน่าจะผ่านช่วงนั้นมาสักพักแล้วในตอน Early Bird เนี่ยลดไปประมาณ 2,000 บาทนะครับแล้วก็ได้ของแถมที่จะเพียบมากด้วยนะครับอันนี้คือในเรื่องของราคานะแต่ว่าถ้าเทียบในด้านของ performance นะครับบอกได้เลยว่าเล่นได้ลื่นปื๊ดกืดการมากนะครับต่อให้เป็นชิป 8S Gen 4 ที่แบบยังไม่เคยยัดใส่ในรุ่นไหนมาแต่ว่าการ optimize อะไรมามันค่อนข้างนิ่งเลยนะครับเกมบ้านๆ ROV PUBG อย่างนี้เล่นได้ลื่นอยู่แล้วนะครับผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้เนี่ย PUBG มันได้ 120 ยังนะครับแต่ว่าใน POCO F7 ที่ใช้ชิปตัวเดียวกันเนี่ยปรับได้แล้ว แต่ตอนนั้นที่ผมเช็คล่าสุดอ่ะเหมือนจะยังปรับ 120 ไม่ได้ แต่ว่าใครที่ใช้ iQOO Neo 10 อยู่นะครับเล่น PUBG ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันว่าตอนนี้เนี่ยปรับเป็น 120 เฟรมได้หรือยัง แต่ว่าถ้าให้เทียบในเรื่องของ performance อย่างเดียวบอกได้เลยว่าลื่นปื๊ดสเกิร์ตการนะครับหรือรวมไปถึงในเกมที่สามารถแทรกเฟรมได้ PUBG Honkai Genshin นะครับพอแทรกเฟรมแล้วจริงๆก็ถือว่าทำได้ดีมากๆแล้วในราคาที่มันตั้งมานะครับคือถ้าพูดในเรื่องของเกมความสุดความคุ้มค่าเนี่ยผมว่าตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในที่หยิบมาเลยที่เล่นเกมได้ดีมากๆนั่นเองนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกันที่รุ่นต่อไปเลยนะครับสำหรับตัว iPhone 15 ที่ผมเพิ่งรีวิวไปล่าสุดนะครับถามว่าทำไมต้องหยิบ iPhone 15 มาคือคุณผู้ชมถ้าลองดู performance กับคลิปล่าสุดที่ผมได้ลงไปเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นมือถือเล่นเกมอีกรุ่นหนึ่งไม่เชิงเล่นเกมนะมือถือไลฟ์สไตล์อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เล่นเกมได้ดีมากๆและมันลดราคาลงมาเยอะมากๆนะครับเดี๋ยวเล่าสเปคให้ฟังก่อนว่าเป็นไงบ้างนะครับเริ่มต้นกันที่หน้าจอนะครับหน้าจอเนี่ยเป็น Super Retina OLED ขนาดหน้าจอ 6.1 นิ้วความละเอียดเป็น Full HD Plus Refresh Rate 60 Hz CPU นะครับเป็น Apple A16 Bionic นะครับตัวที่ทดสอบนะครับคือรุ่น RAM 6 ROM 128 แบตเตอรี่ 3,349 fast charge ประมาณ 30 เนาะราคาเต็มที่เปิดตัวเลยนะอยู่ที่ 32,900 บาท ตอนนี้นะครับใน Shopee Lazada TikTok นะลดเหลือประมาณ 21,000 หรือ 25,000 บาทนะครับคือก็ต้องเลือกร้านกันดีๆนะครับว่าร้านไหนน่าเชื่อถือไปดูคะแนนไปดูอัตราขายยอดขายของเขานะครับแล้วก็ลองเช็คดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ว่าร้านที่ผมได้มานะครับร้านน้ำแข็งใน TikTok นะครับราคาลดลงไปเหลือ 25,000 กว่าบาทเรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆสำหรับใครที่อยากจะเข้าลัทธิ iPhone ในงบที่ถูกที่สุดอันนี้คือถูกกว่า iPhone 16e อีกนะอันนี้คือในเรื่องของราคานะครับส่วนใน part ของ performance อย่างที่ผมพูดไปนะครับยังไงก็เล่นได้ลื่นอยู่แล้วนะครับเกม ROV นี่สบายหายห่วงกันหน้าจอออกมาภาพสวยมากหรือรวมไปถึงเกม PUBG ในกราฟิกที่เป็นสูงสุดนะครับก็ยังคงทำได้ดีอยู่นะครับอัดหน้าจอก็ออกมาดีมากถ้าเราเทียบกับ Gen 13 หรือว่า 14 เนี่ยบอกได้เลยว่า performance ต่างกันแบบเห็นได้ชัดอยู่ใน part ของการอัดหน้าจอนะครับและแน่นอนว่าพอเราลองไปเล่นเกมระดับสูงนะครับอย่างเช่นพวก Honkai Star Rail Genshin Impact นะครับในการไม่อัดหน้าจอมันทำได้ดีกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าในการอัดหน้าจอก็มีบ้างที่เรารู้สึกว่าภาพมันดูไม่ลื่นดูไม่ smooth สักเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เป็นที่เรื่องของความร้อนแล้วก็ขนาดจอนะครับด้วยจอมันเล็กนะครับความร้อนมันก็เลยกระจายไวมันก็เลยเต็มเครื่องไวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณจะเล่น iPhone 15 ให้มีประสิทธิภาพที่สุดนะครับอยู่ในห้องแอร์เปิดพัดลมให้มีพัดลมติดตัวให้เขาอย่างนี้เนี่ยผมว่ามันจะช่วยยืดอายุแล้วก็การใช้งานของมือถือของคุณด้วยรวมไปถึงความลื่นในการเล่นเกมของคุณด้วยนั่นเองนะครับสำหรับ iPhone 15 ผมว่าก็คุ้มอีกหนึ่งรุ่นเช่นกันสำหรับใครที่อยากเข้าลัทธิ iPhone อะเนาะตัวนี้ก็คุ้มกว่า 16e ไปเห็นได้ชัดเลยแหละรุ่นต่อไปนะครับก็ยังคงเป็นแบรนด์ iQOO อยู่นะครับคือ iQOO 12 นะครับคือเรียกได้ว่าผ่านมาประมาณเกือบ 2 ปีแล้วกันนะครับถ้าเทียบเป็น gen จริงๆนะครับถ้าราคาเปิดตัวนะครับอยู่ที่ประมาณ 7,990 บาท แต่ว่าตอนนี้เนี่ยถ้าไปดูในตลาด Facebook นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 18,000 ถึง 20,000 นะครับเพราะว่าคนเนี่ยใช้งานมาประมาณเกือบ 2 ปีแล้วก็เริ่มที่จะเทขายเป็นมือ 2 นะครับแต่ว่าในหน้า Official เนี่ยตอนนี้เหมือนจะหายากแล้วนะถ้าหาได้ราคาก็ยังคงอยู่ที่ประมาณสักหลัก 22,000 23,000 อะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองหากลุ่มหาอะไรมาให้คุณผู้ชมดูแล้วกันว่าเป็นไงบ้างนะครับแต่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คุ้มค่ามากเพราะว่าเขาเคยเป็นอดีตตัวท็อปในฝั่ง iQOO เนาะแต่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมเล่าสเปคให้ฟังก่อนว่าเป็นไงบ้างนะครับโดยเริ่มต้นที่หน้าจอเนาะหน้าจอนะครับเป็น LTPO AMOLED ขนาดหน้าจอ 6.78 นิ้วความละเอียดเป็น 1.5K refresh rate 144 Hz CPU นะครับเป็น Snapdragon 8 Gen 3 นะครับตัวที่หยิบมาคือรุ่น RAM 16 ROM 512 แบตเตอรี่ 5,000 พร้อมด้วย fast charge 120 วัตต์นะครับคือถ้าเป็นราคาเต็มในรุ่น RAM 16 ROM 512 เนี่ยอยู่ที่ 39,990 บาท แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นอย่าง RAM 12 ROM 256 นะครับราคาเต็มอยู่ที่ 27,990 บาทนะครับตอนนี้อย่างที่ผมบอกนะครับลดเหลือประมาณ 18,000 ถึง 20,000 บาท แล้วแต่คนกดได้ในช่วงเทศกาลอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าสำหรับผมคือ iQOO 12 จากที่ผมอัปเดตไปล่าสุดก็ประมาณ 4 เดือนที่แล้วก็ยังคงคุ้มค่าอยู่ทุกการเล่นเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นในเกม ROV PUBG Delta Force Genshin Honkai เล่นได้ลื่นหมดเลยนะครับยิ่งเป็นเกมไหนที่สามารถแทรก frame rate ได้นะครับอย่างเช่น PUBG Honkai Genshin เล่นได้ลื่นหมดเลยนะครับด้วยชิป Q1 จริงๆทำได้ดีมากๆนะครับถ้าให้เทียบ performance กันจริงๆ ระหว่าง iQOO Neo 10 กับ iQOO 12 นะครับ performance ของ iQOO 12 ก็ยังคงทำได้ดีกว่าอยู่ในแง่ของความลื่นความ smooth ความ stable นะครับแต่ว่ามันต่างกันไม่ได้เยอะมากหรอกไม่ได้เยอะมากจนถึงขั้นที่แบบเรามองไม่ออกอะไรประมาณนั้นนะครับผมว่าใน part นี้ก็ลื่นอยู่แล้วสำหรับใครที่ยังหาซื้อได้หรือว่าใครที่ขายมือ2นะครับก็ลองไปหาดูมือ 2 แล้วกันนะครับเป็นอีกรุ่นที่คุ้มอยู่และยังคงการันตีว่าใช้งานได้อีกประมาณ 2-3 ปีข้างหน้านี้นะครับผมคุณผู้ชมครับมากันที่รุ่นสุดท้ายนะครับรุ่นสุดท้ายคือตัว Xiaomi 14T Pro นะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับผม Xiaomi 14T Pro เนี่ยหน้าจอเนี่ยให้มาเป็น AMOLED ขนาดหน้าจอ 6.67 นิ้วความละเอียดเป็น Full HD Plus Refresh Rate 144 Hz CPU เป็น Dimensity 9300 Plus นะครับตัวที่หยิบมารุ่น RAM 12 ROM 512 แบตเตอรี่ 5,000 พร้อมด้วย fast charge 120 วัตต์นะครับ Xiaomi 14T Pro ราคาเปิดตัวจริงๆอยู่ที่ 21,990 บาท ตอนนี้นะครับลดลงไปเหลือ 19,820 บาทนะครับก็อยู่ใน range ประมาณ 20,000 แล้วนี่ลดไปประมาณเกือบ 2,000 ถ้าผมจำเลขไม่ผิดนะลดไปประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ยังคงคุ้มค่าอยู่สำหรับผมในแง่ของการเล่นเกม การใช้งานทั่วไป การใช้งานกล้อง ตัวนี้เรียกได้ว่ารับจบมากๆนะครับแต่ว่ามันมีพนักงานที่ใช้ Xiaomi 14T Pro อยู่ ในตอนนี้ผมก็เลยไปถาม feedback เขามาว่าตอนนี้ใช้งานมีปัญหาอะไรบ้างไหม เขาก็บอกว่ามีปัญหาแค่เรื่องของแอปบางแอปเนี่ยมันเข้าเองอัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่แบบไถนู่นนี่นั่นอยู่แล้วก็เข้าแอปเองอัตโนมัติอะไรของเขาก็ประมาณนั้นนะครับแต่ว่าใน part ของ performance ต่างๆนะครับบอกได้เลยว่าลื่นปื๊ดเกินการมากนะครับเพราะว่าในตอนที่เล่นเกมก็ดีนะครับในตอนที่เล่น Delta Force เล่น ROV เล่น PUBG เล่นอะไรคือลื่นหมดแล้วนะเวลาปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็ซีรีส์ T เนี่ยเราไว้วางใจได้อย่างหนึ่งคือเวลาที่เราอัดหน้าจอออกไปนะครับภาพมันสวยมากนะครับคือเวลาที่เราอัดหน้าจอเนี่ยมันตั้งค่าได้ละเอียดมากๆถึงขั้นที่แบบเปิด bitrate ได้ 50 เปิดตัว frame rate ได้ถึง 90 เฟรมในการอัดหน้าจอเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าในส่วนนี้เนี่ยเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆสำหรับคนที่อยากเอาไปทำคอนเทนต์เอาไป slow เวลาทำคลิป short อะไรอย่างนี้ผมว่าตัวนี้ก็เล่นเกมดีอัดหน้าจอดีอีกรุ่นหนึ่งเลยและเดี๋ยวหลายคนก็จะถามอีกว่าทำไมมีอีกหลายรุ่นนะครับใน rate ราคาประมาณนี้ที่ผมไม่ได้หยิบมานะครับอย่างเช่นตัว vivo V50 นะครับหรือรวมไปถึง Honor Series 400 Pro 200 Pro อะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าถ้าเป็น Honor ครับผมไม่ได้ test ก็เลยไม่สามารถที่จะนำมาบอกหรือว่าเล่าให้คุณผู้ชมได้ที่มันเป็นเชิงข้อมูลเนาะถ้าเรามีข้อมูลที่เป็น analysis จากตัวเราเองแล้วผมนำมาเล่าได้อันนั้นเนี่ยคือจะให้ข้อมูลที่แบบตรงมากแต่ว่าถ้าเป็นข้อมูลที่เป็นข้อมูลลอยที่ผมยังไม่ได้ทดสอบเองเงี้ยผมก็เลยไม่กล้ามาการันตีว่าตัว Honor 400 Pro เนี่ยมันจะเล่นเป็นไงบ้างนะครับแต่ว่าผมเห็นสเปคแล้วแหละว่าเขาเปิดมาก็ค่อนข้างอลังการอยู่นะครับหรือรวมไปถึง vivo V50 ถามว่าทำไมไม่หยิบมาผมว่าเขาเนี่ยให้เป็น top ของตัว mid range แล้วกันนะครับคือ 10,000 ถึง 15,000 เนี่ยเขาจะอยู่หัวหัวอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าขึ้นมาในงบประมาณนี้เนี่ยผมว่ามันมีหลายตัวที่ให้สเปคที่มันแรงกว่านั้นนะครับหรือรวมไปถึงหลายตัวที่ผมไม่ได้พูดถึงหรือว่าไม่ได้กล่าวถึงด้วยนั่นเองนะครับก็คิดว่า 7 รุ่นนี้น่าจะเป็น 7 รุ่นที่คุ้มค่าที่สุดในงบประมาณ 15,000 จนถึง 20,000 บาทที่เล่นเกมได้แล้วก็ที่ลดราคาอยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นในช่องทาง Shopee Lazada TikTok Shop อะไรต่างๆ ก็แล้วแต่นั่นเองนะครับลิงก์สินค้านะครับแน่นอนแล้วว่าผมอาจจะปักไว้ให้คุณตรงนี้เท่าที่ผมจะหาได้นะครับหรือว่ารุ่นไหนที่มันนอกเหนือไปกว่านั้นนะครับเดี๋ยวอาจจะปักไว้ใน top comment หรือว่าใน description ให้คุณผู้ชมได้ลองไปกดไปหากันดูนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูกันจนจบคลิปนะครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามรบกวนกดติดตามด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเทียบผู้ติดตามแล้วอย่างที่ผมบอกนะครับอัตราคนที่ไม่ได้ติดตามเนี่ยเยอะกว่าคนที่ติดตามด้วยยังไงก็เอ็นดูยูทูบเบอร์ตัวน้อยๆคนนี้ด้วยกดติดตามให้คนละ1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั่นเองนะครับวันนี้หากมีข้อมูลใดผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแต่ไม่ขอโทษนะสวัสดีครับ